But I set fire to the rain, watch it burn as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name.
ใช่แล้ว ใช่ พี่บาสเอาไปปรับปรุงนะพี่เสียงไม่ดังเท่าเสียงมันดังไม่เท่ากัน อันนึงดังอันนึงเบาอันนึงไม่มีเสียง
อยู่ลูกแก้วอยู่ด้วย
อยู่แล้ว ซีโกอยู่เลย ซีโร่
เนี่ยตัวเดียวซีโร่ไม่ได้ซีโร่มาตั้ง
มันจะเอาอะไรมาชนะพี่ถามจริงๆเลย มันยัง
มีคนอื่นไม่ได้ยิงตัวเองแค่
อยู่หลังอยู่หลัง
มาแล้วมีนมันมาแล้วหน้ามีน มันยังไม่เห็น
ยังไง
อัดเอา
ตายอีกโอ้ย เฮ้ยบอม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 เอ็กบอมเอ็ก
ฮะ
นี่หน้าเลย
ไม่อยู่อ่ะ
บอมเอ็กหน้าเต็มเลย
ค้างค้างค้าง ค้างเพื่อน
ยิงยิงเอ้ยเออมันก็ได้ยิงก่อน ตาย เจอกันรอบแรกไม่อยากขึ้นกูมึงตายเองกูอะไร โอ้หมดไปจ้าหมดไปจ้า
ตาย
มีตัวเดียว
เฮ้ยช่วยหน่อยดิเพื่อน
เดี๋ยวหลังเข้าหลังเข้า ดูแล้วดูแล้วยิงตัวนอกเพื่อนอยู่เพื่อนโดนยิง
ไอ้บอสไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กูเสียใจนะเว้ยมึงทำอย่างนี้กูเหรอ อุ้ยนิ้วขวา นิ้วมาตามตัว
นี่คือนี้
ใส่มีลิโก้
ไป
ตายสาม ตายสี่ หลบ ใจเย็น ใจเย็น ตายห้า
ชิบหายคนเดียวอะไรเนี่ย
โอเวสโลตาย
แค่เลยวะพี่
ตัวนะ
สวย
ช่างมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีให้เปิดให้เดี๋ยว หน้าไม่กลางถนนนะ
ผมว่าเราจะโ
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก
Keeps raging on. Hold on to this lullaby, even when the music's gone, gone. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now.